สวัสดีครับผมเอครับอนุรักษ์ภูมิทรัพย์ครับตอนนี้ผลงานที่ทำอยู่ก็เป็นพิธีกรนะครับอยู่ที่ทางช่องไทย PBS ครับแล้วก็รวมไปถึงทาง JSL ด้วยครับ ในเรื่องนี้รับบทเป็นพรชัยครับพรชัยเป็นเด็กธรรมะธรรมโมนะครับแต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยก็ยังมีความเป็นวัยรุ่นยังมีความที่ข้างในฮอร์โมนเนี่ยพุ่งพล่านอยู่นะครับแต่ว่าด้วยความที่เติบโตมาถูกเลี้ยงดูมาเนี่ยอาจต้องให้อยู่ในศีลในธรรมนะครับฉะนั้นพรชัยเนี่ยก็ไม่เชิงเก็บกด แต่ว่าภายนอกเนี่ย ธรรมะธรรมโมแต่ข้างในเนี่ยก็คือวัยรุ่นทั่วไปนี่แหละครับ ผมรู้จักสุนทราภรณ์มาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ผมเป็นคนชอบฟังแล้วผมก็ฟังอยู่กับเวลาคุณพ่อฟังคุณแม่ฟังก็ฟังมาเรื่อยๆครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเติบโตมากับสุนทราภรณ์มาโดยตลอดถึงแม้ว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปเพลงเปลี่ยนไปเพลงที่เราฟังจะเปลี่ยนแนวขึ้นนะครับแต่ว่าสุนทราภรณ์เนี่ยพอเราฟังครั้งไหนปุ๊บเราก็รู้สึกถึงความไพเราะแล้วก็ทั้งเรื่องภาษาทำนองแล้วก็เนื้อร้องด้วยครับ พอได้มาเป็นส่วนหนึ่งในละครเวทีสุนทราภรณ์ The Musical เนี่ยนะครับต้องบอกว่า มันไม่คาดคิดครับเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกของการเล่นละครเวทีของผมเลยนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเพลงที่เราฟังมาตั้งแต่เด็กครั้งนี้เนี่ยเราจะต้องมาเป็นคนถ่ายทอดบ้าง ความรู้สึกมันคือความภาคภูมิใจที่ ไม่สามารถอธิบายได้เลยครับ สำหรับวัยรุ่นนะครับที่คิดว่า ละครเวทีสุนทราภรณ์เนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับตัวเองหรือว่าอาจจะไม่เหมาะกับวัยของเราขอบอกได้เลยว่าคุณกำลังคิดผิดเพราะว่าละครเวทีเรื่องนี้เหมาะกับทุกเพศทุกวัยแล้วก็สุนทราภรณ์เนี่ยจะสามารถสอนอะไรเราได้ครับเพราะว่าเพลงพวกนี้เนี่ยผ่านทั้งกระบวนการคิดผ่านทั้งกระบวนการขับร้องและผ่านยุคสมัยแล้วก็สามารถที่จะสะท้อนสังคมออกมาได้เป็นอย่างดีครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยในการทำละครเวทีครั้งนี้เขามีการเอามาปรับให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยผ่านนักแสดงรุ่นใหม่ๆฉะนั้นเนี่ยรับรองว่าคนรุ่นไหนก็สามารถดูละครเวทีเรื่องนี้ได้ครับ
ช่องทางการติดตามความเคลื่อนไหวนะครับ
www.facebook.com/สุนทราภรณ์ the musical
ทาง Twitter @jslplay ติดต่อซื้อบัตรชมการแสดงได้ที่
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
EGV เมเจอร์ หรือไปรษณีย์ทั่วประเทศ
หรือทางโทรศัพท์
โทร 02 262 3456
หรือทางเว็บไซต์
www.thaiticketmajor.com
แล้วเจอกันครับผม